สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะ สวัสดีไปยังพี่น้องชาว YouTube ด้วยครับ อยู่กับผมช่องอ๊อดดั้มซิ่งนะ วันนี้พามาอยู่หน้างานเทเหมือนเดิมครับ อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากนะ อยู่กับ แปด อี บ้าพลังเราเหมือนเดิมครับ ติดตามมาจากอ่างเก็บน้ำห้วยตลาดแล้วนะ แปด อี คันนี้นะ ฮิโนเมกาครับซีรีส์ห้าร้อย ยูโรสามนะ นี่เครื่องยนต์ เจ โอ แปด ซี ครับโอ้ยขออภัยครับ เจ โอ แปด อี นะ คอมเร็วไฟฟ้าครับ พลังสองร้อยสี่สิบแรงม้านะ จัดท่ารอให้เปล่าครับมาดูครับ ไหน ลอยนิดๆครับ เรียบร้อยดีครับ นี่ สายแบกกระแทกท้ายครับ มาพร้อมกับฮิโนเมกาครับ เป็นยูโรสามแล้วคันนี้นะ ข้อเกษตรนี้ไม่ดุดันนะ ก็พแรงเรือเฟืออยู่แล้วครับ หก เอช เค ครับของมาเร็วไฟฟ้านะหกสูบครับ เกาะโบพลังสองหกนะ เรื่อยๆครับไอ้หนุ่มไล่อ้อยนะ มาพร้อมกับพี่หลงครับ เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ดนะ เครื่องยนต์ หก ดี สิบหก ครับโอ้ยนวมนะ โอ้ยนวม นี่เหลี่ยมเดียวกันครับ เดี๋ยวมาดู ถอยสุดกำลังดันให้สุดซอยครับ ไม่พังข้ามือเราไม่เดินลงจากรถแน่นอน เอา เบี่ยงมาแล้วครับ หน้าลอยหรือเปล่า ไม่จัดครับความวุ่นวายครับ นี่ เอา สับโลสองครับ เอ้ ยิงชิปไปโลหนึ่งโอ้โหไฟท้ายที่สวยนะโอ้โหนวม โอ้โห อยู่หรือเปล่าเนี่ย นี่ โอ้ดูน่วมนะ ดูน่วมก่อนครับดูน่วมก่อนโอ้ยอยู่เปล่าโอ้ย โอ้ยน่วมลง ลงโอ้ย แรงเหลือๆครับสองหก เอ้เด็กกาเราสับร้อยอ่ะ ไอ้ โคตรแรงนะแรงจัด เฟืองได้ครับเฟืองแปดนะ เอ ดูครับเดก้าโอ้ยลากออกดื้อๆครับ จับตาดูพี่หลงแต่งครับ นี่ ค่อยๆทยอยกันเทเรื่อยๆครับ ค่อนข้างวุ่นวายนะ รถเยอะครับที่เทไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะ นี่ครับ ไม่ยกครับ อ่ะดูพี่หลงอีกคันอ้าวนี่หล่อนะ นี่ครับจับตาดูพี่หลงนี่หน้าโบราณเลยนะ หน้าเก่าจริงเลยครับ ที่เป็นตัวแรกๆเลยนะพี่หลงฟูโซ่นี่นะ นี่ครับ หลายท่านอาจยังไม่เห็นนะพี่หลงตัวแรกเลยตาหวานตัวแรกเลยนะ เป็นหน้านี้เลยครับ เครื่องยนต์ร้อยเก้าห้านะ พี่ล็อกนี่ไม่ค่อยยกนะทรงมันได้การถ่วงดุลน้ำหนักมาได้ครับไข่สูนี่ จะไม่ค่อยสับยกเท่าไหร่ พี่หลงนี่เอียงแล้วครับ อันตรายนะยกอย่างนี้นะ อันตรายมากครับ ซ้ายลงนะ สับร้อยเปล่าครับ ค่อยๆลากนะอย่างนี้อันตรายครับ โชเฟอร์คงประเมินมาแล้วครับโน เอ๊ะเหมือนขาดำบิดนะ จะอยู่ล็อกโอ้หนูพี่ล็อกยกครับ ไอ้หล่อนะ ถ่ายทันหรือเปล่าไม่รู้ครับช็อตเมื่อกี้ ล็อกกี้นางฟ้านะเยอะ เยอะ นี่ครับ แปด อี บ้าพลังอีกคันหนึ่ง ติดตามกันมาตั้งแต่ อ่างเก็บน้ำห้วยตลาดนะ นี่ครับ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ ครับ ยูโรสามนะ ฮิโนเมกาครับซีรีส์ห้าร้อย common rail เทอร์โบนะ เป็นเครื่องยนต์ เค โอ แปด อี ครับ สองร้อยสี่สิบแรงม้าครับ เทอร์โบอินเตอร์นะแรงจัดคันนี้ครับ ไม่สับลอยไม่ใช่เมกาครับนี่ โอ้น่วมนะ ทางเริ่มนุ่มแล้วนะ นี่ เอ้ครับดันให้สุดซอยถอยสุดกำลังครับ ไม่พังข้ามือเราไม่เดินออกแน่นอนเอา สุดซอยเสียหายซ้ายลงครับโอ้ขวาลง เอออู้อัดมาเต็มพิกัดเลยอะ ใส่มาเต็มกล่องเลยเอ้าไม่ยอมครับจัดใหม่ เอา เอายกเลยครับ เออ เอา โชเฟอร์ประเมินแล้วว่ายกได้ครับ เอาสับลอยแน่นอนท่านี้เอา นี่ ดินหน่วงนะ นี่ นี่สไตล์เขาครับ เกียร์ที่จะสับยากหน่อยอ่ะ นี่จัดหล่อเหมือนเดิมครับ นี่ หล่อจัดหล่อจัด เมกาบ้าพลังของเรา เอ้ เยอะ อ่า วนๆเข้ามาครับ อันนี้เป็นหน้า โรบอคอปเลยนะ ไม่ใช่ทรงหัวกล่อง ที่อยู่ห้วยตลาดนะครับคนละคันนะคันนี้ เอฟ วี แซด นะครับ อันนี้เป็นหน้าโรบอคอปเลย กันชนแต่งนะ กันชนเป็นของเดก้าครับ ไม่ยกนะ นี่ นี่มาจับตาดูคันนี้ครับ หลงฟูโซ่นี่นะ สุดซอยครับ นี่อู้อู้อู้ปั่น <laughs> สุดซอย นี่ครับ พี่หลงเข้ามาแล้วนะ สับยกหรือเปล่าครับวันนี้ยางเรเดียนสิบเส้นเลยนะ เอาครับจัดท่ารอมา อ๋อ จับหนึ่งครับ โอ้ เอาดูคันนี้ต่อ ลงตาหวานครับ มาครับจะมาปิดท้ายกับพี่ลงนี่ พี่ลงโบ สุดซอยที่หายครับ เอาเลี้ยวกงตูดเปื้อนแล้วหนู เอาไม่สุด เอากดเอายกเลยเอาวุ่นวายครับ อ้าว นี่ครับความคิดเห็นไม่ตรงกันนะ เอาโอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้นะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั้มซิ่งครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ออดด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ